ลูกหลานทีมงานไผ่สีทอง นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอไปขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ อ่ะเดี๋ยวเด้อปล่อยให้เครื่องบินไปก่อนเด้อท่านให้เครื่องบินไปก่อนแป๊บเดียว
โอ้ยเนาะ มาเข้ามาช่วงนี้เนาะไผ่สีทองกำลัง
สีฟ้าบังมาใหม่ไม่เห็นเท่าหรอก ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆของทีมงานไผ่สีทองจงโชคดี3 2 1ไป ไปลงไป อย่าหยุดอย่าหยุด ดันไป ดันไป
เรียกมาก็ไผ่สีทอง
ล่างออกเกียร์ออก
โอ้ย
โยก
แง่ลงกันเนี่ย โอ้ย ไผ่เอ้ยไผ่สีทองเอ้ย
เผาหนาเด้อไผ่เอ้ยหำเผาเอ้ย
เอ้ย
ต้อง ล่อฟางหัวเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ยจรวด ได้ไปเนาะเมื่อกี้นี่
ดันโตนิดนิดล่อฟางหัวเยี่ยม เผารูปลักษณ์ของการเผาได้ล่างได้ครับ ฝาหัวฝาหัว
โอ้ยเนาะ ไผ่เอ้ยไผ่สีทอง
รูปลักษณะการเผานะครับเป็นไฟเผาในล่างได้ฝาหัว